อาชีพเสน่ห์รสไทยเราผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและโกมุทคงเทศอยู่กับคุณสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
เรามาช่วยกันพัฒนาอาชีพถ้าคุณคุณเป็นพ่อบ้านแม่บ้านที่อยู่กับบ้านเฉยๆนะครับแล้วก็นำเอาเนื้อหาข้อมูลของเราเนี่ยไปพัฒนาอาชีพเพิ่มเติมได้ก็ดีใจนะครับ
ใช่ค่ะ
หรือดีใจมากกว่านั้นอีกถ้าหากว่าคุณคุณมีกิจการอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วนำประสบการณ์ที่แบ่งปันกันเนี่ยไปปรับใช้แล้วก็ทำให้อาชีพของคุณนั้นมีมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับเราก็ดีใจมากๆนะครับหรือแม้แต่ว่าจะเป็นคุณผู้ฟังที่อาชีพไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องของอาหารเลยทำงานนั้นโน้นนี้ต่างๆนานาปกติธรรมดาแต่ว่าพอมีช่วงเวลาที่เป็นเวลาว่างของคุณคุณก็นำข้อมูลเนื้อหาจากเราเนี่ยไปเพิ่มเติมเสริมรายได้ให้กับครัวเรือนของคุณให้กับตัวคุณเองได้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับแต่สำหรับตัวเสน่ห์รสไทยนี่วันนี้เราให้เฉพาะข้อมูลก่อนแล้วกันว่าเรื่องราวน่าสนใจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตำรับอาหารเมนูอาหารนั้นมีอะไรบ้างนะครับเมนูในวันนี้เป็นเมนูท่องเที่ยวอีกแล้วอาจารย์
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ เออ ใช่ เมนู
ใช้ใช้คำว่าเมนูท่องเที่ยวก็คุณผู้ฟังนึกออกเลยว่าต้องเป็นเมนูที่ได้รับอิทธิพลมาจากต่างชาตินะครับต่างชาติบ้างต่างถิ่นบ้างบางที
อืม ค่ะ อืม
เราก็คือจากภายในประเทศเรานี่แหละแต่ว่าในท้องที่ต่างๆใครไป
ค่ะ ภูมิภาคต่าง
เที่ยวมา
ๆ ภาคเหนือ ภาคตะวันออก
ครับแล้วแล้วก็นำเอาวัตถุดิบมาบ้างนะครับหรือว่าเอาแรงบันดาลใจมาแล้วก็นำมาปรับเป็น
ภาคใต้
เมนูเป็นตำรับอาหารแต่ว่าวันนี้รู้สึกเราออกต่างประเทศกันเลยนะอาจารย์
อือ ๆ
ผมว่าเคยได้ยินชื่อตัวเมนูนี้แล้วก็สงสัยอยู่ตลอดเลยนะว่าเอ๊ะชื่อนี้เนี่ยมันน่าจะมาจากชื่อเมืองไหมเนี่ย การไปค้นไป ดูข้อมูลต่างๆเนี่ยเขาก็ว่ากันในหลายๆแนวนะบางคนก็บอกว่า
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าใช่บางคนก็บอกว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะ
อะฮะ อา
แต่ถ้าไม่น่าจะเกี่ยวทำไมชื่อเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เดี๋ยวคุณผู้ฟังงงวันนี้เราทำแกงอะไรกันครับอาจารย์ครับ
อืม <chuckles> วันนี้เรามีแกงที่เป็นแกงโบราณนะคะ ที่เรารับอิทธิพลมาจากต่างประเทศ
ครับ
นะคะ ชื่อว่าแกงบุ่มไบ่
บุ่มไบ่ พอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็นึกถึงเมืองเลย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แต่แต่ว่าคุณผู้ฟังลองไป ค้นดูข้อมูลช่วยกันนะฮะก็จะพบว่า มีบางที่บันทึกเอาไว้ว่าใช่แต่บางที่ก็บอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับมุมไบ
ค่ะ อืม
วันนี้เราก็จะไม่ไปว่ากันถึงเรื่องของตัวที่มาของชื่อนะฮะแต่ตัวบันทึกที่เก่าแก่ที่สุดเลยที่เห็นตำรับนี้อยู่เนี่ยย้อนกลับไปนู่นเลยฮะอาจารย์ สมัยรัชกาลที่ห้านะครับซึ่งตอนนั้นผมว่าน่าจะรวบรวมตำรับตำราอาหารมากๆนะครับ
รัชกาลที่ห้าค่ะอืม แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ได้รับอิทธิพลหรือได้รับการถ่ายทอดเอาวัฒนธรรมเรื่องของการกินมาจากหลากหลายประเทศมากเลย
ใช่มีช่วงเป็นช่วงเวลาที่มีการติดต่อทั้งค้าขายแล้วก็เจริญสัมพันธไมตรีกับหลายๆที่นะครับทั้ง
ใช่ค่ะอ่า
ทั้งการค้าขายแบบประเภทที่เต็มใจกับการค้าขายประเภทที่ถูกบังคับ <laughs> จำยอม <laughs> แต่แต่ก็นั่นแหละเราก็ใช้ประโยชน์จากตรงนั้นนะครับทำให้เราได้ถ่ายเทศิลปวัฒนธรรมอะไรต่างๆกันมาหลายอย่างเลยรวมไปถึงเรื่องของอาหารการกินด้วยนะครับแกงบุ่มไบ่ที่ว่านี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าเป็นแกงแปลก
<laughs> ใช่
แปลกในเรื่องของส่วนผสมแล้วก็แปลกในเรื่องของรสชาติซึ่งอันนี้เรียนคุณฟังก่อนว่ามันเป็นความแปลกจากประสบการณ์ของเราเองว่าเราไม่คุ้นกับวิธีการแบบนี้อ่า
เราคิดว่าแปลกค่ะอืม
แต่หลายท่านที่อาจจะคุ้นเคยหรือว่าอาจจะมีเชื้อสายมาจากทางนี้บอกว่าไม่แปลกเขากินกันแบบนี้แหละนะก็แล้วแต่ท่านนะ
ค่ะ
<laughs> เราบอกแล้วว่าเรื่องของความอร่อยไม่อร่อยเรื่องของศิลปะเนี่ยเป็นเรื่อง รสนิยมส่วนตัว
ค่ะ
นะครับแต่เราจะมาแบ่งปันประสบการณ์ด้วยกันสำหรับแกงบุ่มไบ่เขามีวัตถุดิบอะไรครับที่ที่ทำให้เรารู้สึกทึ่ง <laughs> อาจารย์
แกงบุ่มไบนี้นะคะเท่าที่คุณโกมุทเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังแล้วมาจากเมืองมุมไบมันทุกคนก็จะรู้ว่า มาจากรับอิทธิพลมาจากอินเดีย
ครับ
เพราะนั้นแกงของแขกเนี่ย เราก็รู้เลยว่าเครื่องเทศต้องเยอะ
ต้องมีกลิ่นเครื่องเทศที่ค่อนข้างจะชัดเจนฮะ
กลิ่นเครื่องเทศต้องแรง ค่ะเพราะฉะนั้นแกงตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของแกงเนื้อ
อืม
เป็นแกงเนื้อเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนคือส่วนส่วนที่ปรุงเครื่องแกง
ครับ
กับส่วนที่เป็นตัวน้ำพริกแกง
ต้องขออนุญาตอาจารย์นิดนึงว่า พอบอกว่าเป็นแกงเนื้อไม่ได้แล้วแล้วเป็นเครื่องเทศไม่ได้หมายความว่าเนื้อนี่โอ้โหกลิ่นจัดจนต้องใช้เครื่องเทศมาเพราะว่าไอ้ความว่ากลิ่นจัดไม่จัดมันขึ้นอยู่กับส่วนตัวด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าสำหรับคนที่เขาอยู่ที่นั่นน่ะเขาก็จะมีความรู้สึกว่า
ไม่อืม
เนื้อไม่เหม็นคาว
ไม่เหม็นปกติเครื่องเทศก็ไม่เหม็น
เออแต่ ใช่มัน
หอมมากอร่อยมาก
เออ เพราะฉะนั้นนอกจากแกงกับเนื้อแล้วเนี่ยเขายังมีแกงกับไก่
ไก่ค่ะ
ด้วยซึ่งอันนี้ก็จะเห็นชัดเจนไปเลยว่าน่าจะมีอิทธิพลจากความเชื่อทางด้านศาสนา
ค่ะ
อ่าจะไม่มีแกงหมู <laughs> แบบนี้นะฮะ
ไม่มี มีแต่เนื้อกับไก่
เออ
ค่ะอืม
อ่ะเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
เอ่อตำรับที่เอามาเล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังในวันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นตำรับที่ได้มาจากเอ่อหนังสือ นวราชมงคลสิริไทยทิพย์ศิลป์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ เราได้เคยพูดถึงหนังสือนี้กันไปละนะครับว่า
ค่ะ อ่า
มีที่มาแบบไหนอย่างไรคุณผู้ฟังท่านใดที่พลาดไปนะฮะย้อนกลับไปหาฟังรายการของเรา
ใช่ค่ะอ่า
<laughs> ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะเล่าส่วนของเครื่องแกงก่อน
ครับ
เป็นเครื่องแกงที่เอ่ออุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องเทศสารพัดชนิด
ครับ
<laughs> ประกอบไปด้วยพริกแห้งเม็ดใหญ่
ครับ
นะคะ สักห้าเม็ด
ครับ
แช่น้ำเอาเม็ดออกนะคะ หอมแดงซอยเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วย
ครับ
กระเทียมซอยหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
ข่าหั่นละเอียดหนึ่งช้อนชา
อืม
ขมิ้นสดหั่นละเอียดหนึ่งช้อนชา
เหลืองส้มกันมาทีเดียว
ค่ะ ตะไคร้หั่นฝอยหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับ
เกลือป่นหนึ่งช้อนชา พริกไทยห้าเม็ด
อืม
ลูกผักชีคั่วหนึ่งช้อนชา
ครับ
ยี่หร่าคั่วครึ่งช้อนชา ดอกจันคั่วป่นครึ่งช้อนชา ลูกจันคั่วป่นอีกครึ่งช้อนชา
เยอะจริง
ลูกกะวานคั่วป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา
ๆ ยังไม่หมด <laughs> เยอะขึ้นเรื่อย
<laughs> และ และก็กะปิหนึ่งช้อนชา
ๆอ่า ครับ
สังเกตว่าจะมีเครื่องเทศที่ค่อนข้างเยอะมากกว่าน้ำพริกแกงทั่วๆไป
ครับ และส่วนใหญ่เครื่องเทศที่อาจารย์บอกมาเนี่ยล้วนแล้วแต่ไปในทางกลิ่น น้ำมันหอมระเหยพวกนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ มีทั้งลูกผักชียี่หร่าดอกจันลูกจันลูกกระวาน
อ่า
ครบหมด
แต่ผมประหลาดใจพริกไทยเม็ด
นะคะ
ห้าเม็ด
ใช่ ค่ะ
<laughs> ใส่ไปทำไมห้าเม็ด
ไม่ทราบ
ปกติ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเรานึกถึงพริกไทยเม็ดอะไม่ว่าจะใส่ต้มหรือว่าใส่ตำก็ตาม มันต้องเยอะๆมันถึงจะได้รสชาติจะได้ความเผ็ดความหอม อันนี้ห้าเม็ด
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องแกงชนิดถ้วยเดียว
อ่า
เพราะว่าเราใช้พริกแค่ห้าเม็ดเอง
ครับ
อ่านะคะวิธีการก็คือโขลกเครื่องแกงทั้งหลายที่เล่าให้กับคุณผู้ฟังฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับ
ให้ละเอียด
ครับ
นะมันก็จะได้เครื่องแกงออกมาหนึ่งส่วนที่เราจะพร้อมที่จะไปทำแกง
อืม ครับ
ในที่นี้ขอเล่าถึงเรื่องของแกงบุ่มไบ่เนื้อ จะใช้เนื้อสันนอกห้าร้อยกรัม
ครึ่งโล
ค่ะ
ครับ
หัวกะทิหนึ่งถ้วย
ครับ
หางกะทิสามถ้วย
อืม
แตงร้านลูกใหญ่ๆหนึ่งผล
แต่งร้าน
ใช่ค่ะ
ครับ
หอมแขกห้าหัว
ก็คือเอ่อใหญ่
หอมหอมแขกอ่าที่ไม่ต้องหัวใหญ่มาก
ๆครับ
นะคะ สีสีเหมือนหอมไทยเราเนี่ยเนาะแต่ลูกมันโตกว่า
ใช่ครับ ร่มโตกว่า
ค่ะ น้ำตาลสามช้อนโต๊ะ
น้ำตาล
โอ้ยโทษน้ำปลาสามช้อนโต๊ะน้ำตาลสองช้อนโต๊ะ
อ๋อ น้ำตาลอะไรครับอาจารย์
น้ำตาลปี๊บค่ะ
น้ำปี๊บนะครับ
น้ำมะขามเปียกอีกสามช้อนโต๊ะ
ครับ
เอาล่ะค่ะคราวนี้เรามาลงมือแกง ให้หั่นเนื้อให้เป็นลูกเต๋า ขนาดประมาณสองนิ้ว
อืม โอ้ ก็เป็นเต๋าใหญ่ไม่ใช่เต๋าเล็ก
เต๋าใหญ่เลย
ครับ
นะคะเพราะว่าพอเคี่ยวเรานึกถึงไอ้ทำแกงมัสมั่นที่เราจะเอาเนื้อเป็นก้อนโตๆใช่ไหมคะ
อา ครับ ครับ
พอพอเคี่ยวเสร็จแล้วมันก็จะนุ่มแล้วก็หดลงหน่อย
ครับแต่มันก็ความเป็นก้อนใหญ่ของมันน่ะที่ทา
ค่ะ
ที่น่ากิน
ใช่ค่ะนะ
ครับ
ให้ เคี่ยวเนื้อกับหางกะทิ ใส่เกลือเล็กน้อย
ครับ
ใช้ไฟอ่อน
ครับ
จนนุ่ม
อันนี้เป็นวิธีที่อาจารย์มักจะแนะนำ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ในตำรับไม่ได้มี แต่อาจารย์จะบอกว่าถ้าเกิดจะเคี่ยวเนื้อให้มันนุ่มให้เคี่ยวกับหางกะทิ แล้วก็ไฟอ่อนนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีตำรับมายืนยันเลยว่าพอถึงเวลาทำแกงจริงๆที่จำเป็นต้องได้เนื้อนุ่มๆเนี่ยก็ต้องใช้วิธีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ผ่าแตงร้าน หั่นเป็นท่อน ยาวสองนิ้ว นึกภาพนะคะ
ครับ
ลูกมันลูกมันค่อนข้างอ้วนยายาวใช่ไหมคะ
ครับ
หั่นเป็นท่อนๆท่อนละสองนิ้วนะคะเสร็จแล้วก็เอามาผ่าสี่
ครับ ครับ
แล้วก็ เอามีดฝานเอาไส้ออกเอาแต่เนื้อ
ครับ ครับ
อ่ะ อันนี้เป็นผักที่ใส่ลงไปในแกง
ครับ
นะคะ เอาจากนั้นเอา หอมแขกไปเผา
เผา
ค่ะ
อืม
หอมแขกไปเผา
ครับ
ปอกเปลือกให้เรียบร้อยแล้วพักไว้เผาสุกก่อนนะคะอ่า
ครับ ครับ
เอา หัวกะทิ ลงหม้อหรือลงกระทะตั้งไฟ อ่าอ่อนพอประมาณตั้งไฟกลางๆค่อนอ่อน
ครับ
ให้เดือดจนกระทั่งแตกมัน
อืม ต้องการแตกมันครับ
ค่ะ แล้วเอาเครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไปผัดให้หอม
ครับ
จากนั้นก็ให้เอาเนื้อที่เราเคี่ยวไว้เนี่ย เอาลงมา ผัดกับน้ำพริกแกง
ก็คือช้อนขึ้นมาแต่เนื้อตัวหางกะทินั้นไม่ต้องเอามาครับ
เอาไว้ก่อนพักก่อน
ครับ
พักไว้ก่อนนะคะ
อา
เอาลงมาผัดกับพริกแกง
ครับ
ให้นุ่ม
ครับ
แล้วก็หอม
อืม
จากนั้น ค่อยเอาหางกะทิมาเติม
ครับ
ถ้ามันข้นเกินไป
ครับ ก็คือหางกะทิที่ต้มเนื้อเมื่อกี้นี้
อ่า ใช่ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลปี๊บและน้ำมะขามเปียก
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะมีสามรส
ครับ
เค็มนำนะคะหวานตามแล้วก็เปรี้ยวตาม
ซึ่งปกติเวลาที่เราพูดถึงสามรสแบบนี้นะครับ ใน ในแกงบ้านเราแกงไทยเนี่ยมักจะเป็นแกงใสนะฮะ ที่มันจะมีความเปรี้ยวความ
ใช่
ความหวานความเค็ม แต่ว่าอันนี้เป็นแกงกะทิ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกแปลกๆละ
ค่ะอืม
ครับ
อ่ะต่อไปก็เคี่ยวต่อไปอีกสักนิดจนกระทั่งให้น้ำแกงมีความข้นขึ้น
ครับ
นะคะ ใส่ หอมแขกเผา
ครับ
ใส่แตงร้านลงไป
อืม
ต้มพอสุก
อืม
เป็นอันเสร็จ
แต่จริงๆ
รับประทานได้
ตัวแตงร้านเนี่ยใส่ลงไปคำว่าต้มพอสุกจะรู้สึกว่าแป๊บเดียวแต่ก็ไม่แป๊บนะฮะพวก
อืม
พวกผักประเภทนี้ทั้งหลายแหล่เนี่ยมัน
มันมีน้ำเยอะด้วยแล้ว
ต้องใช้เวลา
ใช่ค่ะ
ฮะแล้วก็เขาใช้ดูสมัยก่อนเนี่ยพ่อบอกว่าดูให้มันใสดูยังไงก็รู้สึกไม่เห็นมันจะเปลี่ยนแปลงตรงไหนเออมันจะใสตรงไหนเนี่ยจริงจริงๆเรามีคำแนะนำอะไรไหมครับต้มพวกผักประประเภทนี้ครับ
ไม่เห็นมันใสเลย <chuckles> อืม อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยคือคำ คำว่าใส่ในที่นี้คือมันไม่ใช่มันใส่ไปเลยนะคะ
ครับ
เพียงแต่มันเปลี่ยน texture ที่เรามองเห็นเนี่ยจากเป็นสีขาวขุ่นๆ
ครับ
ความขุ่นเริ่มลดลง
ครับ
นั่นแหละแปลว่าสุก
อ่าหรือว่าดูที่
แต่มันไม่ใสนะคะ
อ่าใช่หรือดูที่เขียวมันจะมีเขียวขุ่นกับเขียวใสนิดนึง
ใช่ค่ะอ่า
นะฮะแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวแกงบุ่มไบ่เนื้อเนี่ยคือเสร็จณตรงนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยรสชาติมันก็จะออกแนวเปรี้ยว
อืมเค็มหวานเปรี้ยว
เค็มหวานเปรี้ยวนะครับผมคุยกับอาจารย์ก่อนหน้าที่จะเข้ารายการว่าแกงกะทิอ่ะถ้าเกิดเราชิมแล้วเปรี้ยวเนี่ย
นะคะ
<laughs> มันเป็นแกงที่เสีย <laughs> เพราะฉะนั้น
<chuckles>
ความรู้สึกของของของคนไทยกับแกงไทยอ่ะ
ใช่ใช
ถ้าแกงกะทิชิมแล้วเปรี้ยวอ่ะมันเสียนะ
่
<laughs> แต่อันนี้
เหมือนเลยเหมือน
อันนี้แกงปรุงใหม่คือปรุงใหม่ปุ๊บก็เปรี้ยวเลยนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นในกรณีที่เริ่มต้นทำยังไม่เคยชิมยังไม่เคยรู้จักตัวแกงนี้มาก่อนเลยแล้วก็ทำให้คนที่บ้านรับประทานกันลองกินกันดูเนี่ยนะฮะต้องบอกให้เขารู้ซะก่อนว่านี่แกงใหม่
นี่คือแกงบุ่มไบ่นะคะ
<laughs> ใช่นี่แกง
ไม่ใช่ไม่ใช่แกงเสียนะคะอืม
เออจริงๆอ่ะเพราะแต่ว่าอาจารย์เคยทำใช่ไหม
เคยค่ะ
ถ้าความเสียความไม่เสียมันไม่ได้แค่รสอย่างเดียวอาจจะมีกลิ่น
เอ่อ กลิ่นแล้วก็ฟอง
กลิ่นอ่าเพราะฉะนั้น
ด้วยความเป็นกะทิมันจะมีฟอง
ใช่ งั้นอันเนี้ย คือคือถึงมันจะรสเปรี้ยวแต่มันก็ไม่ได้ให้อารมณ์ว่าเป็นของเสียหรือว่าให้
ไม่ให้เลยค่ะไม่เคยไม่ไม่ให้อารมณ์เลยเอ่อแล้วมันก็จะเสียยากด้วยเพราะด้วยความที่เครื่องเทศเยอะ
ไม่ให้อารมณ์อ่าไม่ได้ให้อารมณ์เป็นของเสียนะครับ ด้วยครับแล้วทุกอย่างทำสุกหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเอ่อความเปรี้ยวเนี่ยคือ
ครับ
คือที่อ่าลองทำตามสูตรนี้แล้วก็ลองชิมนะคะเค็มกับเปรี้ยวเนี่ยเกือบพอๆกันเลยเพราะว่าเราใส่น้ำตาลน้ำปลาไปสามช้อน
ครับ อืม ครับ
ใส่น้ำมะขามเปียกก็อีกสามช้อนเท่ากัน
ครับมันก็ประมาณประมาณต้มยำเลยอ่ะ
คล้ายๆเลยค่ะ
ฮะครับ
คือคือมันก็เด่นขึ้นมาเพียงแต่ว่าอ่าเค็มมันมากกว่านิดหนึ่งที่เรามีเกลือใส่ไปในน้ำพริกแล้วก็มีกะปิ
อืม ครับ
เค็มมันจะนำกว่านิดหนึ่งเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าเค็มนำขึ้นมานิดหนึ่งถามความเผ็ดไหมไม่เผ็ดเลย
ครับ อืม
ไม่เผ็ดเลยแต่มีความหอมเครื่องเทศแล้วก็เปรี้ยวกับหวานเนี่ยเกือบพอๆกัน
ครับ บุ่มไบ่เนื้อนี่เขากินกันในเทศกาลอะไรเป็นการเฉพาะไหมครับหรือว่าเป็นกับข้าวทั่วไป
ไม่ได้มีบันทึกไว้ว่ามีทำเฉพาะ แต่เพียงแต่ว่าได้มีแต่เรื่องเล่าว่าได้รับอิทธิพลมาจากแขก แล้วก็เราก็มาปรับว่าเขาจะมีสมัยก่อนเนี่ยเขาบอกว่ามีเครื่องเทศที่แขกเนี่ยนำเข้ามาแล้วก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยต้องใส่ในแกงบุ่มไบ่
อืม
แต่พอตำเข้าไปจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยกลิ่นที่มันค่อนข้างที่จะรุนแรง
ครับ
เราก็เลยปรับเอาเฉพาะในส่วนที่
เรารับได้ <chuckles>
เรารับได้ แล้วก็เปลี่ยนบางตัวที่เป็นเครื่องเทศที่เราคุ้นเคย
อา แล้วก็ผมว่าน่า น่าจะอีกส่วนหนึ่งคือเฉพาะเครื่องเทศที่เรามีด้วย เพราะถ้าหากว่าจะต้องเอาครบของเขาทุกทั้งหมดแล้วเนี่ยอาจจะมี มีการนำเข้า
อืมใช่ค่ะ
ในบางตัว ซึ่งจะยาก จะทำให้ทำกินยาก
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีการทำกินกันอยู่ตามที่ต่างๆไหมครับ เพราะว่าผมได้ยินชื่อมาจนถึงปัจจุบันนี้มันไม่ได้เป็นแบบว่าชื่อที่หายากถูกลืมไปแล้วอะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบนั้น น่าจะยังมีไหมอาจารย์
น่าจะยังมีค่ะ
อืม
เอ่อ ร้านที่เป็นเหมือนกับ อ่า ร้านอาหารที่ขายโรตีมัตตบะ
อืม
ก็จะมีที่เป็นร้านใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะมีแกงตัวเนี้ยขาย
ครับ อืม ครับ
อ่า แล้วก็บรรดาร้านอาหารไทยเราเนี่ย บางร้านก็มีแกงนี้
เพราะว่ารสชาติมันไง
ค่ะ
รสชาติมันมีเปรี้ยวมีเออ
เอกลักษณ์แปลกๆ
มีเปรี้ยวมีเค็ม
แต่อร่อยค่ะ
อา ครับ ครับ ทีนี้ในกรณีที่คุณผู้ฟังจะทำรับประทานกันที่บ้านเนี่ย เมื่อสักครู่ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มต้นรายการเราบอกไว้ว่าแกงนี้เนี่ยเขานิยมแกงไม่เนื้อก็ไก่
ค่ะ
ซึ่งเนื้อเนี่ยจำเป็นต้องเอาไปเคี่ยวกับหางกะทิก่อนเพื่อให้มันนุ่ม
ค่ะ
ในกรณีไก่อะอาจารย์ แล้วก็ไก่มันไม่น่าจะหั่นเต๋าได้ ในกรณีไก่จะมีคำแนะนำยังไงครับ
เอ่อ ไก่เนี่ยเราก็ต้องใช้เนื้อนะคะ เลาะเอาหนังออกด้วย เอาแต่เนื้อ
อ๋อ ไม่เอา ไม่เอาหนัง
ไม่เอาหนังค่ะ
ครับ
เอาแต่เนื้ออย่างเดียวแล้วก็หั่นเป็นชิ้นโตๆเท่าที่เราจะหั่นได้
ครับ อืม
ตาม texture ของเนื้อสัตว์ที่เราได้มา
อันนี้เป็นไก่ที่เอาเฉพาะเนื้อหรือว่าเป็นกระดูกด้วยครับ
เอาเฉพาะเนื้อค่ะ
เฉพาะเนื้อ โอ้โห เฉพาะเนื้อด้วยแล้วหั่นเป็นชิ้นโตยากจังเลยอาจารย์
ก็เลาะเอา เอาตรงน่องไง ตรงน่องน่องใหญ่
อืม
น่องสะโพก
ครับ
คือตรง ถ้าสมมุติว่าเป็นน่องตรง ตรงน่องขาจริงๆแล้วเนี่ย เราก็เลาะกระดูกออก แล้วก็แทบจะเป็นทั้งชิ้นน่องเลย
อืม ก็เกิดนั่นน่ะคือน่าจะเป็นส่วนใหญ่สุดที่จะสามารถเอาเฉพาะเนื้อของไก่ได้แล้ว
ค่ะ
นะครับ แล้วต้องไปต้มหางกะทิก่อนไหมครับ
ต้มเหมือนกัน
ครับ อันนี้
เอ่อ การต้มกับหางกะทิเนี่ยมันไม่ใช่เพียงแต่ให้ความเปื่อย มันจะทำให้เนื้อไก่เนี่ยมีความนุ่มชุ่มความมันเข้าไปด้วย
อืม ในส่วนนั้นนะครับ เพราะที่ที่ถามอันนี้เพราะว่าไก่มัน
ค่ะ
มันไม่เหนียวอยู่แล้วไง
ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ว่ายังยังต้องไปต้มอยู่
ต้มพอสุกค่ะ จริงๆก็ต้องต้มอืม
ครับเพื่อที่จะเอารสชาติเอาความมันอะไรต่างๆเข้ามาด้วย
ค่ะ
ส่วนกรรมวิธีอื่นๆเหมือนเลย
เหมือนเลยค่ะ
เหมือนเดิมเลย เอ่อ อาจารย์ตอนที่ทำพอเสร็จสรรพเรียบร้อยออกมาแล้วสีสันมันจะเป็นยังไงครับ
เออ สีมันก็เหมือนกับ
เพราะเห็นใส่ขมิ้นด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ สีมันออกจะแดงๆเหลืองๆ
อืม
มันจะมีความ มันไม่แดงเหมือนกับแกงบ้านเรา
ครับ
นะคะ มันจะออกเป็นแกงส้มๆที่มีส้มอมเหลือง
อื ม
แต่มันก็เหมือน
สี่
คล้ายๆกับแกงแกงมัสมั่นบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
แต่ว่ามันจะมีความหอมของกะทิหอมของ เอ่อขมิ้น เพิ่มขึ้น
ครับ
และที่สำคัญคือมันจะเห็นหอมแขกเป็นหัวหัวเนี่ยลอยอยู่
อ๋อ
แล้วก็ แต่อ่าพอเราใส่หอมเผาทั้งหัวไงคะหัวไม่ต้องใหญ่มากหัวย่อมๆเอาไปเผาทั้งลูกเลยเผาพอสุกนะคะแล้วก็พอปอกปอกเปลือกออกแล้วก็เอาลงมาใส่หม้อต้ม
ครับ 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 ครับ
แล้วก็แต่งร้านก็เป็นชิ้นเลย
แล้วตัวตัวหอมเผาที่ที่ใส่ทั้งลูกเนี่ยคือเอาเพื่อให้มันลอยลอยมารสชาติมันผสมไปในน้ำหรือมันตักกินได้ด้วยฮะ
แต่กินได้ด้วยค่ะ
อาโอ้ผมชอบมากถ้าอย่างนั้นเพราะตัว
อืม
หัวหอมหัวหอมที่นิ่มๆเลยใช่ครับมันจะ
มันจะหวาน มันจะนิ่มๆหวานแล้วก็มีกลิ่นของเครื่องเทศเข้าไปหน่อยๆตัวที่อร่อยที่สุดเลยคือหอม
นี่แหละ <laughs> งั้นตอนใส่ต้องต้องใส่เยอะๆต้องเผาเยอะๆใส่เยอะๆนะครับอ่าท้ายที่สุดนี้อีกประมาณสักสามสิบวินาทีที่เหลืออยู่ครับอาจารย์มีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับการที่จะเชิญชวนคุณผู้ฟังมาทำแกงบุ่มไบ่เนื้อและแกงบุ่มไบ่ไก่ครับ
ลักษณะแกงตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นทางเลือกใหม่อีกทางเลือกหนึ่งของรสชาติ
ครับ
คนเรามักจะชินกับแกงกะทิที่ถ้าสมมุติเป็นแกงมัสมั่นถึงแม้ว่าจะมีรสเปรี้ยวอยู่บ้างแต่ก็ยังมีเค็ม
มัน
หวานแล้วก็เปรี้ยวตามแต่อันนี้เป็นแกงที่กึ่งกึ่งรสชาติคล้ายกับต้มยำคือจัดจ้าน
ครับ ครับ
ทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มแล้วก็หวานด้วยนะคะ
ครับ
มันน่าจะเป็นแกงที่เป็นทางเลือกใหม่
อืม
และเป็นทางเลือกสำหรับ คุณผู้ฟังที่อยากจะทดลองสัมผัสประสบการณ์ใหม่อย่างเช่นเอามาจิ้มขนมปัง
อืม
นะคะทานกับขนมปังหรือทานกับโรตี
ครับ ครับ
นะ อ่ะลองเปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนรสสัมผัส
อืม
มันน่าจะทำให้เจริญอาหารได้
มากยิ่งขึ้นอ่าครับงั้นติดตามกันต่อไปครับสำหรับพัฒนาอาชีพของเราว่าจะมีเมนูอะไรน่าสนใจมาฝากกันวันนี้แกงบุ่มไบ่เนื้อบุ่มไบ่ไก่หมดเวลาเท่านี้แล้วนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศันสนีย์
เหมือนกัน
จะสุวรรณและโกมุตคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ